สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม แม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ปี สองห้าหกห้า แพลนปีหน้าเขาคิดอะไรเรื่องคุณ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Forest of Enchantment Tarot แล้วก็ Oracle of the Fairies คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ คำทำนายทุกคำ ไพ่ทุกใบที่แม่หมอเปิดขึ้นมา คำทำนายนั้นเป็นของคุณ Five of Spells คุณกับเขาเนี่ย ปีนี้นะ มีเรื่องราวขัดแย้งกันมากมายหลายสิ่ง ขัดแย้งกันเรื่องนิสัยส่วนตัวที่เข้ากันไม่ได้ ขัดแย้งกันเรื่องคำพูดที่พูดออกไปเนี่ย ด้วยสภาวะอารมณ์ ความโกรธโมโห ทำให้เกิดเรื่องราวนะนะที่ขัดแย้งกันในหัวใจ หรือบางคนเนี่ยเป็นช่วงที่ เงียบห่างหายกันไปเลย โกรธกันงอนกัน ไปไปกลับกลับแบบเนี้ยนะ เงียบไปนานๆแล้วก็ทักกันมาอีกที สภาวะความขัดแย้งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในปีเนี้ย เขากำลังคิดเรื่องนี้ เขาแพลนไว้ว่าปีหน้า เขาจะ ไม่ทะเลาะกับคุณ อืม นี่คือวัตถุประสงค์นะ ความตั้งใจของเขา ปีหน้าเขาจะทำเช่นนี้ โดยการที่เขาจะยอมคุณ อะไรยอมได้จะยอม เขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายกับการมีปากเสียง กับการขัดแย้ง กับการทะเลาะวิวาท หรือว่าเงียบกันไปงอนกันไปหลายๆวันน่ะ แบบนี้เขาไม่ชอบ เขากดดัน เขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่คุณกับเขาขัดแย้งกันในปีหน้า ให้เป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้น Eight of Spells หนึ่งไม้เท้า ความตั้งใจเนี่ยนะ ปีใหม่ไปแล้วเนี่ย สองห้าหกห้าเนี่ย เขาจะตั้งใจเริ่มต้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ทำให้มันดีกว่าเดิม อยากลงหลักปักฐานแล้วเนี่ย คำพูดอะไรเนี่ยที่เคยพ่นไฟใส่กันเนี่ย คำพูดที่ทำให้คุณน่ะนะ โกรธ โมโห เจ็บช้ำ น้อยใจ เสียใจ หรือความหมาย ความไม่พูด ความเงียบ ที่ทำให้คุณหัวร้อนเนี่ย อารมณ์เนี่ยเกลี้ยกล่อมเป็นไฟเลยเงียบดีนัก มีอะไรก็ไม่พูดปากเนี่ย อมดอกพิกุลอยู่หรือยังไง ปีหน้าเขาจะเริ่มต้นใหม่ จะทำทุกอย่างให้ถูกใจคุณ ทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขมากขึ้น อยากจะให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี การเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม เขาวางแพลนกับคุณเช่นนั้น Two of Spells เขาคิดอยากเป็นคู่กับคุณเคียงข้างกันไป ไม่อยากห่างเหิน ไม่อยากห่างหาย ไม่อยากห่างไกล ไม่อยากให้มีสิ่งใดมาแยกจากอีกแล้ว สองไม้เท้า คือคู่ที่จะอยู่กันยาวๆ ยาวไปยาวไป เป็นคู่ครอง มีคอมมิตเมนต์ หรืออยู่กันไปจนแก่เฒ่าเนี่ย เขารู้หัวใจเขาดีนะ ว่าคุณน่ะคือตัวจริง ว่าคุณคือคนสำคัญ ปีหน้า สองห้าหกห้า แพลนที่เขาคิดเนี่ย เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้น หากใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาจะบอกรัก เขาจะบอกว่าเราเป็นอะไรกันนะ เราเป็นแฟนกันนะ เราไม่ใช่เพื่อนกันนะ หรือหากใครเนี่ยเป็นคนรักกันมาแล้ว แล้วระหองระแหงทะเลาะกันเนี่ย ปีหน้าเขาจะทำตัวน่ารัก เขาจะปรับปรุงนิสัยหรือข้อเสียของเขาบางอย่างนะ ให้คุณกับเขาเนี่ยเคียงคู่เคียงข้างกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง ไม่ต้องห่างเหิน ไม่ต้องเงียบจากกันไป เขาจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้น เคียงข้างเคียงคู่อยู่ร่วมกันนะ ไม่ต้องโกรธกันเงียบกันงอนกันเนี่ยห่างเหินกันไป เขาไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นแล้ว นี่คือแพลนนะที่เขาวางเอาไว้ เขาอยากเป็นคนรักที่ดีของคุณ Keeper of Spells ราชาไม้เท้า ใช่ เขาจะเป็นพระราชา คือเป็นคนที่ปกป้องคุณน่ะ ทั้งร่างกาย ทั้งความรู้สึกในหัวใจ เขาจะลงหลักปักฐาน มั่นคงชัดเจน ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า เออ ก้าวหน้าเหมือนกันนี่ ความสัมพันธ์เนี่ย อะไรที่คลุมเครือ อะไรที่ไม่ชัดเจน หรืออะไรที่มันระหองระแหงเนี่ย มันร่อแร่จะไปไม่รอด ปีหน้าเขาจะปรับปรุง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะ คุณน่ะอาจจะตกใจเลยนะ กับแพลนที่เขาคิดไว้เนี่ย เขาคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงจังมากๆ และเขาอยากให้มันรุดหน้า อยากให้มันชัดเจน อยากจะเป็นราชา ผู้ถือไม้เท้าวิเศษนะที่จะเสกสรรความสุขและทุกสิ่งให้คุณสุขสมหวังปรารถนา The West Woman อะไรก็ตามที่คุณกับเขาเนี่ย มีปัญหาไม่เคลียร์กัน โกรธอะไรไม่พอใจอะไรไม่พูด อีกคนนึงรู้สึกอีกอย่าง อีกคนนึงคิดอีกอย่าง แต่ก็ไม่เคลียร์ ทำให้ทะเลาะ ทำให้มีปัญหากันในความเงียบงัน หรือ กรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาไม่เคยพูดเลยคุณทั้งนั้นน่ะ ถามอะไรก็ไม่ตอบ เราเป็นอะไรกันก็ไม่พูด นะ เขาจะพูดแล้วค่ะ อะไรที่แอบซ่อนเนี่ย อะไรที่สะกดเก็บอยู่ในหัวใจเขา ปี สองห้าหกห้า นะ เขาแพลนไว้แล้วว่าเขาจะบอกคุณ เขาจะพูดสิ่งเหล่านั้นกับคุณ หรืออีกเคสอีกกรณี คนที่ มีความสัมพันธ์ มารุมมาตุ้ม เป็นตัวสำรอง กลายเป็นมือที่สาม หรือเขาอะนะ แอบทำผิดกับคุณอะไปมีมือที่สาม ไปมีใครอีกคนหนึ่งให้มันปวดหัวในความสัมพันธ์รักสามเศร้าแอบซ่อนกันเนี่ย ปีหน้าเขาจะเคลียร์ตัวเองแล้วค่ะ จะมีแค่คุณและเขาสองคนเท่านั้น Seven of Wands เขาจะทำให้ทุกอย่างมีความสุขอบอุ่นหัวใจ เช่นเช่น บ้านหลังน้อยบนต้นไม้นี้ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้นะ รุดหน้ามั่นคงก้าวไกล จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขารักคุณจริงๆนะ เขารักคุณอย่างจริงใจ แล้วก็รักคุณอย่างจริงจัง ไม่ว่าเขาเนี่ยจะเคยทำผิดพลาดเรื่องใดก็ตาม ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณน้อยใจ หรือทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหน เขามั่นใจและแพลนปีหน้าเขาเนี่ย มีโอกาสอย่างมากนะ ที่เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ถึงขั้น คอมมิตเมนต์ แต่งงานมั่นหมายได้ หรือเป่าประกาศต่อสังคมให้รับรู้ไปเลยว่าคุณคือตัวจริง คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่สำคัญเนี่ย เขาปิดประตูบ้านแล้ว คือปิดประตูหัวใจแล้ว ไม่รับใครอีกแล้วนอกจากคุณ Nine of Spells ความกดดันสภาวะที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ตลอดทั้งปีเนี่ยนะ หรือเขาทำการกระทำใดให้คุณปวดหัว หัวจะระเบิด กดดันอึดอัดใจอย่างมาก จะไม่มีอีกแล้ว ปีหน้าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะ พลังงานทั้งหมดถึงไพ่ใบนี้ ปีนี้เขาทำให้คุณสาหัสอยู่นะจ๊ะ กระอักกระอ่วนหัวใจเลยทีเดียว ทำผิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่ามีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างมากอะไปไปกลับกลับเงียบๆหายๆ พอคุณจะ move on ก็ดึงคุณกลับมาอีก แบบเนี้ย ความกดดันสารพัดเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ปีนี้อึดอัดใจมากๆ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่มีแล้ว ปีหน้าแพลนไว้แล้ว คิดเรื่องคุณเอาไว้แล้ว คุณคือที่หนึ่ง คุณคือคนสำคัญ เขาจะทลายกำแพง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากั้นเอาไว้เนี่ย ไม่มีอีกต่อไปอ่ะ ความจริงในหัวใจเขานะ เขาจะบอกคุณ มันจะชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนไปในทิศทางที่มีความสุขสมหวังมากขึ้น Nine of Challenges บางคู่เนี่ย ปีเนี้ย สองห้าหกสี่ เนี่ย เลิกกันไป เงียบกันไป ต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วด้วย แพลนปีหน้าค่ะ เขามางอแน่ เขาไม่ไหวแล้วค่ะ กดดันมากๆ เนี่ย ดูสิ ผู้ชายคนเนี้ย คุดคู้ซ่อนอยู่เนี่ย ไม่เห็นจะสบายกายสบายใจตรงไหนเลย การที่ไม่มีคุณเนี่ย แอบซ่อนโกหกความรู้สึก เขาไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น และเขาก็ไม่ได้อยู่ได้นะ ถ้าชีวิตไม่มีคุณนะ เขาจะไม่ยอมทนอยู่ในสภาวะการอึดอัดใจแบบนี้อีกต่อไป แพลนปีหน้า เขาจะออกมาจากหลุมคับแคบเนี้ย เขาจะมายืนอย่างกล้าหาญ เขาจะมาบอกคุณนะว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน เขาจะมาขอโทษคุณหากเขาเคยทำให้คุณเสียใจ ความกดดัน ความเครียด หรือสิ่งที่เคยโบกมืออำลากันน่ะ ลาไม่จริง ปีหน้าวางแพลนไว้แล้วว่าจะกลับมาติดต่อสื่อสาร กลับมาขอโอกาส อืม กลับมาทำให้คุณน่ะ มีความสุขหัวใจ กลับมาตอบแทนความรักที่คุณมีต่อเขาบ้าง Keeper of Bones เขาอะเห็นคุณค่าของคุณมากๆเลยนะ ตอนเนี้ย ปีเนี้ยก็เป็นปีที่หนักของเขาเหมือนกันน่ะ เขาก็ทุกข์ เขาก็เครียด เขาก็เศร้า เขารู้แล้วว่าการห่างเหิน การหันหลังให้คุณน่ะ มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลย จะหาใครได้อีกอะ คนที่รักเขาซื่อสัตย์กับเขา รอคอยเขาได้ อดทนกับเขาได้มากมายเท่าคุณน่ะ ไม่มีแล้ว ไพ่ใบนี้ความหมายก็คือเหมือนราชาเหรียญ คนที่เขารู้แล้วแหละว่าคุณมีค่ายิ่ง คนที่เขาจะเนี่ยกอดคุณเอาไว้เนี่ยไม่มีวันปล่อยนะ คุณจะได้รับความรัก ความซื่อสัตย์ เขาจะแสดงความหึงหวง แสดงความเป็นเจ้าของ แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้ว่าคุณมีค่า ว่าคุณเป็นคนสำคัญ ว่าคุณเป็นคนที่หัวใจของเขาเนี่ยได้คำตอบแล้ว ว่าแพลนปีหน้าเนี่ย คุณคือคนคนเดียวนะ แพลนปี สองห้าหกห้า ที่เขาจะรัก จะกอดเก็บ และก็จะหวงแหนความสัมพันธ์นี้เอาไว้ Four of Visions ปีนี้เขาทำให้คุณเสียใจหลายต่อหลายเรื่องมากๆ บางคนเนี่ยนะร้องไห้นอนไม่หลับ หรือว่ามีปัญหาในหัวใจที่มันทุกข์แสนสาหัส เขารู้สึกผิด เขาสำนึกผิดอย่างมาก เขาเสียใจมากที่เคยทำสิ่งเหล่านั้นกับคุณ ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่วันนี้เขาได้มีสติ เขาได้มีเหตุผลกับการกระทำของตัวเอง ได้มองย้อนกลับไปแล้ว เขาเสียใจมาก ผิดหวังกับตัวเองมากๆเลย ทำไมเรานี่เป็นคนแย่แบบนี้นะ ทำไมเรามันเป็นผู้ชายห่วยๆ ทำให้ผู้หญิงที่รักเรามากที่สุด เสียใจขนาดนี้นะ เนี่ย คิดแล้วเขาก็เศร้า คิดแล้วเขาก็โกรธตัวเองเกลียดตัวเองมากๆ แต่อดีตมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วไง ก็ได้แต่นั่งคิดถึงแพลนปีหน้าเนี่ย สองห้าหกห้า เนี่ย ว่าจะทำยังไงเนี่ยนะ กู้คืนหัวใจคุณนะให้มันฟูขึ้น ให้มันมีความสุขมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขานะ จะทำให้มันดีที่สุด ทดแทนชดเชยกับความผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำกับคุณ Eight of Challenges ใช่ เขาทำให้คุณเครียดมาก เขาทำให้คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมองไม่เห็นทางเลยไม่รู้อนาคตเป็นอย่างไร หากกรณีแรกที่พูดไปนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณรอไม่ไหว คุณเงียบห่างเหินไป หรือคุณเจ็บปวดหัวใจกับความรู้สึกที่รักเขาอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ จะไม่มีละ เขาไม่อยากทำให้คุณเครียดแบบนี้อีกต่อไป หรือหากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะ คุณเครียดมาทั้งปีแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเอายังไง เขาจะเลือกใครกันแน่ เขาก็ไม่ปล่อยคุณ แล้วเขาก็ไม่ปล่อยคนอีกคนหนึ่ง ปีหน้าไม่มีแล้ว แพลน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาจะไม่ทำให้คุณอยู่ในสภาพนี้แล้วค่ะ กุมขมับเนี่ยนะ มองไม่เห็นหนทาง จะไม่มีอีกแล้ว เขาจะทำสภาวะการทุกอย่างให้คุณกับเขาเนี่ย มีแต่ความสุข เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้มั่นคงไปต่อได้ จะไม่มีแล้วนะ ความทุกข์เครียดเศร้าโศกเสียใจ อืม ปีใหม่เนี่ย คุณจะได้คนรักคนใหม่ นิสัยใหม่ๆ ในสิ่งที่ดีขึ้นนะ ใหม่ในสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับความรักที่ดีของคุณ Six of Spells ใช่ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โปรดจงมั่นใจในโชคชะตา โปรดจงเชื่อใจเขาอีกสักครั้งนะไพ่พูดกับคุณอย่างนี้ เขาจะทำให้คุณยิ้มได้ เขาจะทำให้คุณมีความสุข เหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเลวร้ายหรือทำให้คุณน่ะ จิตใจขุ่นมัว เครียดคิดมาก มันจะไม่มีอีกต่อไป สภาวะการทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรืออีกความหมายเนี่ย เขาจะเปิดตัวคุณแล้วค่ะ เพื่อนเขาค่ะ ญาติพี่น้องเขาค่ะ จะรู้แล้วค่ะว่าคุณคือคนสำคัญ คุณคือดวงไฟอันอบอุ่นหัวใจ คือคนที่เป็นความรักอันยิ่งใหญ่ของเขาเพียงคนเดียว ปีหน้านี่แหละ จะได้ก้าวไปในสเต็ปที่ชัดเจนมั่นคงกันอีกขั้นหนึ่งแล้ว อีกความหมายของไพ่ใบนี้ เขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณมากๆ ปีหน้าเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าได้เลย ไปท่องเที่ยวเดินทางต่างจังหวัด ที่ที่บรรยากาศดีๆนะ เออ ไปทะเล ไปขึ้นภูเขา ไปไหนก็ได้ที่คุณชอบ เขาจะตามใจคุณ เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากมีช่วงเวลาที่สุขหอมหวาน มีช่วงเวลาที่โรแมนติกอบอุ่นหัวใจซึ่งกันและกัน Five of Visions หากเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หากเขาเคยลอยแพคุณน่ะ หายเงียบไปเลยให้คุณงงไปเลยอะ หรือเขามีคนอื่นค่ะ เขาทิ้งคุณค่ะ เขาเลือกคนอื่นค่ะ เขาจะตัดสินใจใหม่ เขาจะกลับมาง้อ มาขอโทษ มาติดต่อสื่อสารนะ มาบอกคุณว่า ตอนเนี้ยเขาผิดหวังมากๆกับการกระทำที่เขาเคยทำอย่างนั้นกับคุณ เขาจะขอโทษคุณแล้วก็บอกความรู้สึกในใจอย่างแท้จริง จะไม่มีฟอร์ม จะไม่มีอีโก้สิ่งใดอีกแล้ว ความทุกข์ทรมานจิตใจเนี่ยนะ โชคชะตาบีบคั้น ให้เขาต้องกลับมาเพื่อเป็นคู่กัน คนคนเนี้ยเขาจะเห็นค่าของคุณและจากการที่ชีวิตไม่มีคุณแล้วเขาผิดหวังเจ็บปวดเสียใจเนี่ย เขาจะมาสารภาพความรู้สึก จะมาบอกความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คาดหวังว่าความเจ็บปวดเสียใจที่เขาเคยกระทำกับคุณเนี่ย มันจะจางหายและให้อภัยได้นะ เขาคาดหวังเช่นนั้น Age of Visions การเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอ แพลนปีหน้าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้คุณน่ะ อึ้ง ให้คุณน่ะงงไปเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณดูน้องหงตัวนี้นะ เนี่ยความเป็นจริงตัวคุณน่ะ คุณไม่คาดหวังต่อสิ่งใดละ บางคนปลงปล่อยวาง ต่างคนต่างอยู่เงียบกันไปละ แต่ดูเงาสะท้อนสิ ภาพที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต น้องหงตัวเนี้ยเขาใส่มงกุฎแล้วก็ใส่สร้อยเพชร ก็หมายความว่าคุณเนี่ยแหละ จากที่คุณคิดว่าคุณไม่เหลืออะไรแล้ว หรือว่าไม่มีความหวังอะไรแล้วในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ ไม่ใช่ ปีหน้า สองห้าหกห้า คุณจะได้รับตำแหน่งคนสำคัญ คุณจะได้รับความรักที่มีค่ายิ่ง เขาจะให้เกียรติ เขาจะเห็นค่า เขาจะให้เวลา เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สมควรคู่ควรกับความรัก แล้วก็การรอคอยที่ยาวนานของคุณ Strength of Challenges เขาเคยมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณน่ะ กรณีแรก เขาก็ชอบก็รักแต่ปากแข็งเหลือเกิน อีโก้จัดเหลือเกิน ไม่พูด ไม่บอก ปิดบังแอบซ่อนมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ กับกรณีที่สอง เขามีคนอื่นค่ะ เขานอกกายนอกใจ หรือว่าเป็นรักสามเศร้าอ่ะ อืม แล้วคุณเป็นคนที่เศร้าด้วยนะ เขาทิ้งคุณไปหรือเงียบห่างเหินไปแบบนั้นก็ได้ เขาจะยุติสิ้นสุดสภาวะที่เป็นโจรเนี่ย ปล้นหัวใจคุณเนี่ยนะ ทำให้หัวใจคุณร้าวรานเนี่ย เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง อืม คนที่ไม่ใช่เนี่ย เขาจะห่างเหินห่างไกล จะหันหลังให้ คุณคือคนเดียวที่ใช่นะ สุนัขจิ้งจอกสามตัวเนี่ยนะ คนที่ไม่ใช่หรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาแทรกแซงหรือปัจจัยเหตุผลอื่นน่ะ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าชัดเจนไม่ได้ ทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ ทุกอย่างจะห่างเหินห่างไกล เขาออกไปทุกที สุดท้ายค่ะ ประตูเนี้ยนะ ที่มันปิดตายอยู่กับคนในเนี้ยที่อยู่กับเขาก็คือคุณ สภาวะที่ทำให้คุณเสียใจจ้องจับผิดหรือว่าพบเจอมากมายเลยว่าเขาโกหกปิดบังอะไรอ่ะ ไม่มีอีกต่อไปแล้ว แพลนปี สองห้าหกห้า นะ เขาคิดเรื่องคุณน่ะ คิดมากๆด้วย แล้วก็คิดหลายๆอย่าง คิดอยากจะทำให้คุณมีความสุข คิดอยากจะทำให้อะไรตอบแทนคุณบ้างอ่ะ ที่คุณเหน็ดเหนื่อยหัวใจมาตลอดทั้งปี สองห้าหกสี่ นี้ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ คือสิ่งที่เขาแพลนเอาไว้ นี่คือพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่เขาจะทำให้มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับทุกอย่างจากเขานะ ความรักที่ซื่อสัตย์ ความรักที่มั่นคงจริงจังจริงใจ ความมั่นคงในเรื่องการเงินการดูแลให้คุณเนี่ยสุขสบายกายใจทุกอย่างเลย สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นความสุขของคุณนะ เขาจะให้คุณ เขาจะหามาให้คุณ ให้คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์เนี่ย เหมือนคุณเป็นนางฟ้านางสวรรค์เนี่ยนะ เสกไม้คทาปิ้งเดียวคุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว เขาจะเสกสรร เขาจะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Wait for winter รอฤดูหนาว อาจจะเป็นช่วงมีนานี้ก็ได้นะ ช่วงเวลาแรกหากดวงชะตาเปลี่ยนเร็ว ภายในมีนาคุณจะได้รับฟังบางสิ่งบางอย่างที่คุณใจฟูมากๆ รอคอยนะ หน้าหนาวนี่แหละ นี่ก็หน้าหนาวแล้ว วันที่แม่หมอโพสต์เนี่ย ธันวาคม ถึงมีนายังเป็นหน้าหนาวอยู่ เตรียมรอฟังข่าวดี คนไม่ชัดเจนจะชัดเจน คนทำผิดจะมาขอโทษ ขอโอกาสขออภัย คนชัดเจนเป็นแฟนอยู่แล้วนะ มีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน หรือพูดแพลนในอนาคตที่มันชัดเจนมากไปกว่าเดิม เออ ซื้อบ้านไหมเธอ ไปดูแหวนแต่งงานกันไหม วางแพลนอะไรร่วมกันมากขึ้น หรือหากโชคชะตาดวงชะตาเนี่ย เปลี่ยนแปลงช้านิดนึง ก็จะเป็นช่วงปลายปีนะ ช่วงพฤศจิกาเนี่ย ธันวาเนี่ยนะ สิ้นปี สองห้าหกห้า ก็จะเป็นช่วงวันเวลาที่คุณจะได้รับข่าวสารหรือได้รับรู้เรื่องราวในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณหัวใจฟูหายเหน็บหนาวกันเลยทีเดียว Nature in Sign สัญญาณของธรรมชาติ เชื่อหัวใจของตัวคุณเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดก็ตาม หัวใจคุณบอกคุณอยู่เสมอเนี่ยว่าคุณยังรักเขาอะ และโปรดจงเชื่อใจเขาด้วย สัญชาตญาณหรือหัวใจของคุณน่ะ บอกคุณน่ะนะ มันจะมีข้อความบางอย่างที่สื่อสารมาในเซนส์ในความรู้สึกเชื่อได้ คุณเชื่อใจได้ จักรวาลกำลังจะสื่อสารข้อความ หรือจะส่งพลังงานดึงดูดให้คุณน่ะ กับคนคนเนี้ยนะ ในเรื่องราวของไพ่ทั้งหมดเนี่ย ดึงดูดกลับเข้ามาย้อนคืนหากันอีก ดึงดูดกลับเข้ามาให้รักกันต่อไป ดึงดูดเข้ามาให้เป็นความรักที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ต่อกันได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Light ใช่ แสงสว่างรออยู่ ปีหน้านะ เป็นปีแห่งความสุขแล้ว ดวงชะตาเปิดละในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จากที่เคยอยู่ในมุมมืด มีแต่เรื่องเศร้า แสงมืดสลัว แสงสว่างเนี่ยนะ ความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว สิ่งใดที่คิดหวังคิดฝันจะได้มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใจจะช่วยเหลือแล้วนะ คุณกำลังจะได้รับพร เนี่ย มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณไปขอพรเอาไว้เนี่ย คุณจะได้รับ คุณจะสุขสมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วในปีหน้า Healing หัวใจคุณน่ะ ที่บอบช้ำเหน็ดเหนื่อยจากการกระทำของเขาในปีนี้ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามที่หมอทำนายมานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รักสามเศร้า หรือว่าความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วไม่คอมมิตเมนต์ ไม่ก้าวไป step ต่อไปสักที เยียวยาหัวใจตัวเองเถิด อีกไม่นานนะ เตรียมหัวใจฟูได้เลย รักษาหัวใจตัวเองก่อน ทุกอย่างจะคลี่คลาย สายรุ้งรออยู่ แสงแห่งประกายเนี่ย ความสุขรอคุณอยู่ ปี สองห้าหกห้า แพลนปีหน้าเขาคิดอะไรเรื่องคุณ คิดหลายเรื่องมากๆ แต่ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่จะพัฒนาปรับปรุง ทำให้ความสัมพันธ์มันอบอุ่น ทำให้ความสัมพันธ์รุดหน้าก้าวหน้ามั่นคงมากขึ้น เขาจะทำให้คุณนะได้รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณเป็นผู้ชนะ ชนะหัวใจเขา สุดท้ายไม่ว่าเขาจะเก่งมาจากไหนนะ เขาต้องยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาคิดเรื่องคุณมากมาย และเขาก็จะทำตามที่เขาคิดให้สำเร็จดังเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ด้วย โอ้ มีแต่ความสุขพลังงานดีมากๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ให้พลังงานอยู่รอบตัวคุณ หรือว่าคอมเมนต์ว่ารับคำทำนายนะ คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายสำหรับ Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขพบเจอเรื่องราวที่ดีในชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ